โอ้โหถ่ายกล้องตลอดนะพี่ ตียังไม่จบใช่
อะไรเนี่ยเฮ้ยจัดการเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ทำไมพี่ไม่ไปตีที่นู่นน่ะ ทำไมมาโผล่นี่ได้ไงอ่ะ
เพื่อนโยนมาฮะ
เนี่ย
ฮะ
เอาเดี๋ยวพี่ไม่ตีเคเหรอพี่มาเตะกล้องมาเตะกล้อง
ตรงไหนวะ ตรงวะเนี่ย
ตรงพี่ตรง อ้าวพี่ไม่ค่อยตีเคเหรอ
ก็ในวันที่แข่งอ่ะของเคอ่ะแล้วก็ในวันที่ครั้งที่สาม ตีนะ นี่ขี้เกียจ เกมเดียวได้คิ้วแดงเลย จะได้ไปแข่งมั้งอ่ะ
ที่ไหนครับ
เอ Ti จีอะไรเนี่ย
แข่งตกรอบครับ
พี่อาร์มเข้ารอบไหม
ตกรอบแรกตกรอบสองครับเอ้ยรอบรอบสาม
หลายคู่
รอบ qualify ครับผมตีวันเดียวสามรอบพี่ ผมตีเดียวอะ เข้ารอบ main draw แล้วสามรอบใช่ไหมพอเข้า main draw ตีไม่ไหวแล้วคนมันไม่ซ้อมไอ้พี่ใช่ไหม
พวกมือได้ก็ได้มือวางเลยแม่งเดินมาตี
พวกมือวางได้เปรียบนะ
แม่งก็ไม่เหนื่อย
ใช่ แล้วพวกผมแบบยังไม่ได้ซ้อมแล้วไง
เออ
ผมไปแข่งแม่งพอสามรอบถือว่าเยอะแล้วไงพี่
พาไปกินเหล้าดีกว่า
อันนี้ผมไม่กินไหนเนี่ย ร้านพี่หนุ่ยตรงไลบรารีอ่ะ
อ๋อเหรอ อ้าว รู้จักแกด้วยอ่ะ
ครับ กิน
รุ่นพี่โอ
กินเกือบ จันทร์ถึงศุกร์อ่ะ
พี่ยังไม่มีคนเลยไม่เหรอวะ
อุ้ยอย่างนี้คนเยอะเนี่ยผมไม่กินนะ
ใช่เหรอ
โอ้โหร้านอย่างนี้คนเยอะที่หาย
เห็นเนี่ยมีวันที่สามโต๊ะไม่เคยไปเลย
ลองมันศุกร์เสาร์อย่างนี้คนเยอะเต็มทะลุเลย
เหรอ รุ่นพี่กินตบหัวกินเหล้าเลยพี่หนุ่ยอ่ะ เออ
ก็นั้นแม่งอารมณ์ไหนชอบมากินทีหลังเนี้ยพวกผมกินเหล้าไปก่อนพวกผมกินเลีย
อ๋อ
พอขึ้นกลมกลางกลมสองก็ถึงค่อยไปเริ่มกินโอ้โหแล้วกินกินถึงแบบ ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย
ดี ร้านแม่งปิดเปิดแล้วไม่โดนด่านั่งหน้า
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่
ใช่พี่
คนละซองเลย
อันนี้เลสซีแม่ปิดที่สี่ทุกวันอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ไปนานแล้วพี่
ตอนนี้บวมอย่างเดียว
เป้าเป้า
อันตราย พี่เปาจอดไปอยู่เหรอ
ยังมีเห็นแวบๆบางทีก็เดินมาทักเว้ย
เหรอ
เฮ้ยแต่แกยังหุ่นดีเหมือนเดิม ไม่
ยังจะไปอีกเหรอ
ไอ้นัทจะไม่เห็นเลย
ไอ้นัทได้เมียมันเป็นคนเดียวตอนเนี้ย
เออมันไปไหนแล้ววะ
ได้เมียคบมาหกเดือนเห็นบอก
ยังตีแบดอยู่ปะ
มันสอนมาเห็นบอกสอนสอนอยู่สวนตำรวจ
หรอไม่เจอเลยนัทเนี่ยไม่รู้หายไปไหน ที่เป้านี่เห็นป่าปลายเดือนละครั้งสองครั้ง
ที่เลสซีเนี่ยนะ ผมไม่ได้ไปไม่กล้าไปพี่อันตรายน่ากลัว
อยู่ยุ่งใครอยู่วะ
ไม่ได้ยุ่งคือแบบผมก็ไม่กินเหล้าเถอะ ทีนี้ผมไม่ชอบแบบตื้อๆแล้วไง
เหรอ
แม่งปวดหูนั่งร้านพี่หนุ่ยเชียวสุดเหล้า
อะไรแก่แล้วเหรอวะ เฮ้ยแล้วพี่ต่อไปไง
ไม่เจอเหมือนกันพี่
อ้าว ได้ลง เอ Ti จีเป็นมือวางไหมเหรอ
แพ้แพ้แพ้ไม่ได้แชมป์
ใช่
เหรอ เข้ารอบสี่ป่ะ
ก็ที่สาม
ใช่ไหม ตอนแรกดูโอ้โหแม่ง
แก่แล้วไม่ไหวแล้ว
ตา
สอนแบตอย่างเดียวก็คุ้มแล้วจะไปแข่งแบต
ตายังดำอยู่ปะวะ
พี่ต่อ
ไม่ ไม่รู้นะอันนี้อันนี้ต้องไปสังเกตเอง
ไอ้เหี้ย แม่งไปเจอพี่ต่อที่ไหนไม่เจอไอ้สัตว์กูต้องไปเจอที่ไหนตอนนั้นอะ
ขับแน่เลยที่เที่ยว
แต่แก้ว
ที่ไหนนะอ๋อสระแก้ว
เที่ยวแน่เลย
ที่พี่เล่าให้ผมฟัง
แล้ว
นาน
ว่า
แล้วไม่
แล้วหลายปีแล้ว
ไอ้นี่แน่เลย
ไม่เจอกันเลยต่อสามปีไปอยู่ ไอ้ไก่
นี่ว่าพี่
ใครวะอ้าวพี่ต่อนี่วายเดินมาทำอะไร
ที่ ที่พี่ต่อที่พี่ต่อเขาลองดูดบุหรี่อ่ะพี่ได้ยินข่าวอ่ะ
นะ
ที่เขาลองดูดบุหรี่แล้วเขาดูดดูดที่ดูดไม่เป็นดูดแล้วเป่าออกดูดแล้วเป่าออกดูดทั้งสามดีดีเป่าออก ไอไอ พี่อยู่ไม่เป็นไม่ต่อ
เฮ้ยเสียงมันเข้าไปในเครื่องเลย
อะไรนะ
เสียงมันเข้าไปเองเลย
อ้าวเวรกรรม
เดี๋ยวเขาลงเอาไปลง YouTube อีก
ไม่ทันแล้วพี่เอ้ย แล้วไม่เตือนตั้งแต่แรก
เอาเดี๋ยวนี้มาตีนี่กันเหรอ
อันนี้ล้อเล่นนะอันนี้พูดเล่นพูดเล่นไม่ได้พูดจริงพูดเล่นเมื่อกี้เรื่องพี่ต่อไม่เกี่ยวนะ
ว่าใกล้บ้านผม มันใกล้บ้านไง
อืม นี่ไม่ใช่เลย ใครไม่รู้แฟนใครไม่รู้เขา ไปดูในเน็ตแล้วก็มาตี แม่งเลยเรียกมาเลยมาเข้ามา
แล้วคนเขาเยอะดีนะ
เออคนนั้นก็เยอะเลย
จอดเคเคมันน่าเบื่อผมไปตี
ไม่ได้ไปเลยตั้งแต่จะแข่งเสร็จอะ
ผมไม่ได้ไปแล้ว
พี่เอ้ยมันจะตีโดนลูกมันเนี่ย
ไอฮอนก็อ้วนเลยกันนะเนี่ย
อ๋อพี่ทำน้ำหนักตามพี่
แม่ง คุณอย่างมึงต้องมาเป็นตอนกูสามสิบหน่อย
ไม่ทันแล้วพี่
นี่มึงแม่งยี่สิบกว่า
นี่ขนาดยี่ยังไม่ถึงยี่สิบจุดเก้า เดี๋ยวลองสามสิบดิ
เฮีย
ป๋อพูดไปสามสิบมันก็หมดแล้วพี่อะ
แม่งทะลุแน่ แม่งทะลุแน่นอนอ่ะ
แม่
ยากยาก
บ้านของเขาเจอฝรั่งคนนึง ไม่เห็น
พ่อเขาหรือเปล่าส่วนใหญ่
อืม
ตาไม่ไม่เลย มาทุกวัน ที่ไหน พี่เล่าให้ฟังบอกไม่ใหญ่มากใหญ่กว่าประเทศสนาม
อืม
เพื่อนแค่สนามก็เหมือนใหญ่นะ
แค่ไหมเออครึ่งตัวของมันอ่ะจริง
ไม่จริง
ที่ของจริงไม่ใช่เลยอืม ป้ายทำงานนะ
แล้วพอๆกันเหรอ เอาความสูงเอาความสูง
ที่อ๋อที่อ๋อสูงประมาณสองเมตรเลยนะ
พอๆกัน
สูงสูง
สูงกว่า
สูงอ่ะสูงที่เขา
โอ้ยสูงกว่า
ไม่สูงใหญ่คือแบบนี่เขาตัวเหมือนพ่อนี่เลยไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์
โด
ไอ้ที่ที่ที่มันเลี้ยงนกอ่ะที่มันไว้เครายาวอ่ะ
อ๋อ ผมชื่อไม่ได้
ตัวอย่างนั้นเลย
ไม่แบบโอ้โหใหญ่จริง อยู่คนเดียวกัน
ไม่ใช่คนละคน
ไม่ลองทำเผื่อใช่
จริง แต่ขอถ่ายรูปหน่อยไม่กล้า
ผู้ชาย
ไม่ป่อ
เนี่ยเดี๋ยวมันเจอจริง
ไอ้น้องเมย์นี่ถ้าเทพผู้ชายนี่ต้องมืออะไรวะ
ไม่ไม่ถึงไงพี่
ที่เป็นผู้ชายประเทศไทยอย่างเงี้ย มือมือซีป่ะหรือมือบี เมย์เนี่ย ถ้าจะตีเดี่ยว
มันจะเป็นผู้ชายใช่ไหม
เออ
ถ้าตีเดี่ยวเหรอ
เองชนะป่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
แม่ง
ก็ต้องวัดอ่ะไม่กลัวแต่ผมก็ต้องวัดอ่ะ
แม่ง
ว่าจะไม่เสด็จมาซะแล้ว
แม่งเก่งจริงนะตอนนี้
เปล่าวันนี้ก็ ร้านมันส่งที่สั่นมา
ว่าหน้าได้ป่ะ หน้าได้มือหนึ่งไหม
บีบวกอะพี่
หน้าได้มือหนึ่งนะ
ถ้าเทียบกับผู้ชายอะโอ้ยได้อยู่แล้วคะแนนห่างอีกไม่ไม่เท่าไหร่เองไม่กี่พันเอง
ขยันก็ตายดิ
โอกาสได้สูงอ่ะ
แม่งถ้าเลขปีหนึ่งแบบนี้แม่งรวยเลิกไล่เฮีย
ไม่เลิกหรอกพี่
ก็ไปไปไปทำเฮียอะไรก็ได้
เฮ้ยไหน ไม่รู้หรอกพี่เชื่อดิ
เลิกไปไปทำอะไรอ่ะ
ไปสอนแบบไอ้เฮียอะไรไปเลยเก็ตแม่ด้วยไปเป็นร้อยล้าน
พี่ว่าเงินที่มันได้มามันได้เต็มเหรอ
เออ
ต้องมีเกินครึ่งเหรอวะ
อุ้ย เอาไม่เกินอ่ะ
ผมว่าประมาณครึ่งนึงอ่ะผมว่าครึ่งนึงอ่ะ
ถ้ามันได้มาเอาไม่เกินอ่ะ
ผมว่าน่าประมาณครึ่งนึงอ่ะ
เอามันให้โรงเรียนต่างหากเลยไม่เหรอ แต่ก็ให้ให้โค้ชเนี่ย
เนี่ยปลูกเอาไปได้เท่าไหร่นะเย็ดเท่
ล้านนึงอะผมต้องมีครึ่งผมอยากมีสี่แสนแล้วอ่ะ
ไม่เขาแยกแยกนะ ไอ้เหี้ย เออพี่เล่าไม่จบนะ
ใคร อ๋อ โอ้ คือก็คือจะสาย ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่มันต้องเลยอ่ะมันมีอ้วน
ไม่ได้แค่คือผมว่าอะไรตอนของ คือจากไม่ยังไงเนี่ยคือตอนนี้เขาคิดครับนะครับนี่ไง
โคตรดีนะ
ไอ้นั่นตรงนี้ รถคุณโทษ
ไม่ได้
อืม เยี่ยกลุ่มแบบนั้นสุดเยี่ยแค่พ่อว่าคน
แม่งพูดจริง
ยังไม่เหรอ
โอ้ยนี่ใส่
แม่งมอมมอมมอม
นี่แต่เฮ้ยแต่ตอนนี้มันมาแล้วพี่เขามาอ้วน
แล้วยังอ้วนอยู่อ้วนอย่างนี้เลย
ทำไมอ่ะเอา
อืม ก็ใช่ไง
เอา
ก็ใช่ไง
ทำไมตีได้พี่ ได้ตีได้ แต่เป้เป๊ะ พี่มันไม่ไอ้นี่หรอ
ไม่รับ
ไม่รับว่าเป็นพ่อ
เออไม่รับเราไม่สนใจแบบเราก็สนใจอย่างเงี้ย
สามคนเลย
เออ
แม่คนเดียว เขาก็พ่อคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ไอ้ไอ้เสียงเลยเป็นพ่อ
แล้วถึงนี่นะที่ไอเดีย
ไม่เหรอ
เออ
ไอ้ที่อะไรของแม่งวะงง ตอนแรกมันดูก่อนแบบมันเขาฟ้องเปย์ใช่ไหมไอ้สัตว์นางมาที่ไปแอคบ่อย ไม่ไม่ทำมาคุยกับเขาดิพี่ไปสิงคโปร์แม่งทักคนทักนู้นนี้ไอ้เหี้ยมันไปเที่ยวของมันไปโอ้โหพี่พักนี้เลยเหรอ เขามาชมมาตอนแข่งนี่โตเยาวชนไง มันเล่นปีดีนะลูกพี่พักนี้ชนะแล้วพี่
เขาบอกเขาบอกว่าแต่ไม่ตีดีกว่าว่ะ
อืม ไม่ใช่แชมป์ต้องมาฟังชื่อบุ๊กนะ ทีมเอที ไม่งั้นไม่ได้ไปสิงคโปร์หรอก ไม่ได้มันช่วยเฮียเปาอาจจะแพ้ได้พี่ ไอ้เฮียบุ๊กแม่งตีดีแม่งวอร์มก่อนตี
ไม่ตีไม่วอร์มนะ
มันไม่วอร์มไอ้เฮียบุ๊กไม่ออกไปที่วอร์มเลย แม่งบอกพี่พี่ครับแล้วพ่อบอกว่า มึงจะตีอะไรอ่ะคนฟังคำพูดเป็นคนพูด ตีตามเป็นคนบอกเขาก็บอกแม่งให้ตีตามแม่งตีตามเลยที่ตามโปรแกรมเลยอ่ะ เที่ยงที่หาย แม่ง ตีได้พี่ถ้ามันโอเคมันก็น่ากลัวหาให้มันสูงอย่างนี้หน่อย ทางเธอแม่งก็ดีไม่ใช่ไม่ดี เธอต้องข้ามมันไม่เคยไม่ ไม่เดินต่อ ถึงช่วงมันใจ
เพื่อนผม
เคยเห็นไหม
เฮ้ยพี่ขอโอเคนะ
เอาพี่เก็บข่าวไว้
คิวแดกตั้งแต่เกมแรก
โอ้ยเกมเลยทีมขึ้นเดี๋ยวต้องข้ามเลยพี่
ฮะ
ต้องข้ามเลย เกมนึงไม่ได้ตีแบตเหมือนกัน
มาเที่ยวกูบ้าล่ะ ดูว่าใครอยู่ได้ถึงดึกกว่ากัน
แบตสู้ไม่ได้เอาเรื่องเที่ยวสู้เลย เอาแบตก่อนดีแล้วค่อยว่ากันเรื่องนั้น
เอาแบบออกไม่เอา
เอ้
ไปเลยกินเหล้าเนี่ยแหละ
ย เราต้องวัดกันไปก่อนทีละเรื่อง เดี๋ยวพ่อไปนั่งกินด้วยแล้วกัน มันเอาพี่อยู่ได้ไม่ถึงดึกเอาวะ
ฮะ
เหี้ยรำคาญก่อน
ใคร
เอาเอาพ่อไปนั่งอยู่ด้วยรับรองกินไม่ลง เหล้าก็เหล้าเถอะแม่งมาเป็นแก้วยังไม่กินเลย พี่จะกินจะกิน เฮ้ยไอ้ยังไงบ้างวะเนี่ยโอ้โห
ใส่ผมไม่นั่งกินพี่หนุ่ยก็ไม่นั่งกินอ่ะพี่อั๋น
พี่อัน โอ้ยแต่แกทนนะ เอ็ดแม่สองปีแรกไม่รู้อยู่ได้ไงเฮียวันนึงมีสองโต๊ะสามโต๊ะ
แต่คือแบบว่าผมว่าพี่ก็บอกพี่ไปแถวย่านเขานี่
ก็เช่าก็ต้องให้
แต่มันก็ยังถูกกว่าไงพี่ใช่ไหม
เออ แต่ก็ไม่แกไม่ไปทำอะไรด้วยแหละ ได้
วันนี้คนเยอะพี่
เหรอ
วันธรรมดาอย่างที่ไหนเห็นต้องมีเกินสามสี่โต๊ะ
นะ
ถ้าศุกร์เสาร์นี่แบบล้นร้าน
เหรอนี่ต้องแวะไปดูหน่อยเลยเว้ย
เดี๋ยวศุกร์นี้ผมต้องเข้าไป ช่วงนี้พักหน่อย กินกันเกือบทุกวันนี่พี่
อืม กูทุกวันเลยเนี่ย ไม่มีวันหยุดเลยมีหยุดไปเมื่อวันอาสาก็ไปเข้าภาษาแล้วสองวัน
เขากินนะคือแบบเอออยากเปิดเพลงหาผมก็เข้าไปเปิด บางทีแบบเนี่ยเขาชอบเข้าปั่นในเฟซแล้วแท็กผมมาแล้วแท็กพี่อั๋นแล้ว วันนี้พร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย
บูลลี่
บอกบอกเป็นสีเขียว เฮ้ยสีเขียว
เออ
แดงเขียวเหลือง เป็นสีเขียว
ให้ปั๊มไม่เข้าไปด้วยไหม
ไม่มีใครใส่สี
ใส่ปั๊ม
พี่ต่ำหรอไม่รู้เลยผมไม่ได้เข้าไปเลย
กูไม่ไปเลยเนี่ย
ผมอยากหาที่ตีมันๆหน่อยอะ
ตั้งแต่แข่งเสร็จเนี่ยเดือนสิบเอ็ดนั่นแหละเนี่ยเดือนแปดเนี่ย
เดี๋ยวนี้คนก็น้อยลงแล้วนี่ อยู่น้อยลง
ไม่เคยใครจะ
แล้วพี่อาร์มเป็นไงบ้างเนี่ย
เฮ้ยดียังดีอยู่
อยู่ที่ไหนตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน
สอนอยู่สิ่งเอครับ
อยู่ในรูพี่
เอสเอส
อยู่ในรู
สอนอยู่สิ่งเอ
กลับมาเป็นผู้เป็นคนยังวะ ฮะ
สองผม
ก็ก็ดีขึ้นหน่อยพี่
ดีขึ้นหน่อยเหรอ
เริ่มมีแบบความรับผิดชอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเลยถ้าฟันตอนฟันเจอนะสุดท้ายแม่งฟันหลอหมดเลย
ไม่หล่อดูมั้ง
ฟันหล่อเหี้ยขึ้นใหม่ละยุคนี้ เว้ยเชื่อมันพูดอะไร
ไม่หล่อได้ไงพี่ ดูพี่แกดิ พี่ขอให้ยิ้มดิพี่เอาเห็นฟันนะ ยิ้มเห็นแต่เหงือก บอกเลยจากถูกไฟ พี่ว่าถูก เหี้ย โอ้
โอ้นี่แค่ต้นฤดูกาลนี่ไง
วันนี้ก็มาดีเชื่อดิ แม่งยิงหนึ่งศูนย์กูแม่งอุดเลย เมื่อวานเห็นลูคัสกับเจอราร์ดเล่น ยิงไม่ส่งมาหนึ่งที่สี่ที่ออกลูคัสกับเจอราร์ดไม่ไม่ขึ้นโซนขึ้นโซน นานๆทีเหี้ย สวนกลับแม่งสวนกลับกันแค่สามคน โตโตเหลืองกูเป็นยอด ใช่จริง อาร์ตอาร์ตอาร์ตที่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ของที่สอง
เออ
คือเพื่อสองปี เลยที่ขอที่สวนกลับเลย
เราก็กลับมาเลย
ไม่เต็มอ่ะต้องหาคนต้อนลูกให้
เขากลับมาง่ายเลย
ไม่กลับเลย แต่แต่แต่มันอยากวิ่งเล่นอยู่
ไม่ไหวอ่ะ
เจ็บเลย วิ่งแพ้เลยเกมสองเน่าเดิมอีก
เฮ้ยมันตอนนี้ย้ายอยู่ไหน เร็วกว่าจะย้ายอยู่ไหน
ตัวไม่ออก ขาดแล้ว
แล้วอยู่
ไม่ฉีดสเปรย์ทายาแล้ว
เขาก็อยู่ เวลาที่คือ
อะไรนะ
มารีหรือเปล่า
อะไรนี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไรนี่
มาริยานเฟไลนี่
ดีอ่ะ
เออเขาแบบ เด็กเก่ามา สูงสูงอ่ะเออ
ไอหัวฟูใช่ไหมอ๋อเออ
ดาวเข้าไปดาวบ้างเหรอวะ
ทีเด็ดเลยอ่ะ เที่ยตอนนั้นก็โอซิลหมู
ใช่ไหม ไอ้ป๋อเข้าไปดาวบ้างปะ สมัยก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนเข้าครับ
จำมีจิ๋วได้ป่ะวะ
จำไม่ได้
รุ่นพี่แซมอ่ะ
ผมไม่ได้เข้าไปบ่อยไงพี่ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนทีมแล้วเปลี่ยนชื่อทีมแล้วบ้างดาว
อุ้ยป่วยเจ๊งได้
เปลี่ยนแล้วรู้สึกเห็นเปลี่ยนเป็นไอ้
ไม่มีคนไล่สัตว์เขาไปยุบไปตีไอ้ที่แม่ง
จังหวัด ใช่เปลี่ยนเป็นอะไรสิบสี่เนี่ยแหละครับไม่รู้เหมือนกัน
อะไร ก็ไปอยู่กับพี่แหม่มเนี่ยเหรอ ตั้งใหม่เหรอ เออทีมมีสี่คนก็เยอะเลย
ต้องมีเนี่ยไอ้ไอ้โจ๊กน้องน้องน้องจี๊ดมั้ง
ไอ้โจ๊กอะไร โจ๊กอยู่เหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
โอ้โห อ๋ออ๋อพี่รู้พี่รู้
โจ๊ก
ไม่อ่ะ
เยอะเว้ยโอ้ยไปผ่อนดีกว่า
แล้วมีแล้ว
ไอ้พระรามสาม โอ้หน้าไปตีใหญ่เยอะเลย
ไอ้เรื่องของเรื่อง
ผมดูเลยเนี่ยมันตีกัน ทีมเนี่ยแต่ก่อนต้องเชื่ออะไรผมตีมันนี่แหละแต่ผมต้องคู่ไอ้นู่นนะ คู่เสื้อเหลืองนะ ยังไม่ไหว คู่เสื้อเหลืองคู่อื่นไม่ไหวแพ้หมด
เดี๋ยวใครดู เดี๋ยวไม่ติดเลย เที่ยวก็คือแบบ
ไม่ดูก่อนนะจำได้ไหมวะไอ้ฮอน เออ
ก็
โคตรอ้วนเลย
พอที่แบบ
เออจำบอลรู้หรือ
ผมว่าเรื่อง
บอกหลังนี่ไม่ไหวจริงพี่
เออฮอน
หัวเราะเลยเออ
แล้วอาจารย์บอยเป็นไงบ้างเนี่ย
สอนแบบคุณหญิง
สบายดีอะแล้วที่ไปทำเนี่ยก็หายไม่เป็นไร
ฮะ
ที่ผ่าตัดเลย
อ๋อไส้ติ่ง
โอ้ยหายนานแล้วหายผ่าปุ๊บอีกวันหนึ่งหายเลย ไม่เจ็บอะไรเลยก็บอก หมองงเหมือนแบบ
เลเซอร์ไง
หายแบบ ยุดนิดเดียวได้หมอบอกว่ากล้ามเนื้อนั้นไม่มีไขมันเลย
อะไร
แบบแหวแย่ไปนิดเดียวอ่ะ
ตีแบตเลย
นิดเดียว
ถ้าเป็นถ้าเป็นฮอนนี่ไม่ได้ไปพัก
ได้ออก
โอ้แม่งวันหนึ่งยังไม่ออกเลยมั้งเผลอๆอ่ะ
ไปอาทิตย์
ไม่ก็อ้วนเลย ใช่
เออ
แล้วอยู่ดีๆไปนี่ได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ทำอะไรบ้างอ่ะ
เมา
เหี้ย ทำไมไม่เดินบ้างเลย
ไม่เมาก็เราคนเก็บไปอยู่
โอ้แม่งต้องคุยเลย
เงียบกิ๊บเลยดิ
เออ